สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูสวนลำไยนะฮะ เป็นที่เนินอยู่ที่ บ้านโป่งเกลือนะฮะตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่ 3 ไร่ 91 ตารางวานะฮะลูกค้า 3 ไร่ 91 ตารางวา หน้าของทุกท่านเลยนะฮะแปลงนี้เลยนะฮะ ด้านหน้านะฮะด้านหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 35 เมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 132 เมตร ส่วนความกว้างด้านหลังอยู่ที่ 43 เมตรนะฮะ แล้วก็ความลึกด้านขวาอยู่ที่ 121 เมตรนะฮะ ด้านขวาติดทางสาธารณะอีกหนึ่งด้านนะฮะทางสาธารณะตรงนี้ก็กว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะฮะลูกค้า แล้วก็ระแวกใกล้เคียงก็จะมีสวนนะฮะ หน้าแปลงนะฮะหน้าแปลงตรงข้ามกับสวนส้มนะฮะตรงข้ามกับสวนส้มมีไฟฟ้าแรงสูง ผ่านหน้าแปลงที่ดินนะฮะลูกค้า แปลงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะลูกค้า ก็ ปลูกทั้งลำไย มะม่วงนะฮะลูกค้าต้นสักนะฮะ โดยรวมแล้วจะเห็นต้นสักเป็นแนวรั้วนะฮะ หลายต้นเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าก็จะมีต้นใหญ่หนึ่งต้นนะฮะ เดินนับไปดูด้วยกันเลยนะลูกค้านะ สองต้นตรงนี้นะฮะสามต้น 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้ย20 กว่าต้นนะฮะลูกค้าจนสุดแนวนะฮะ ต้นใหญ่ประมาณนี้เลยนะลูกค้านะ สามารถเอามาทำ ประโยชน์ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ด้านหน้าของทุกท่านก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะฮะลูกค้า เขาแบ่งกันไปทางสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านนี้มีความลึกอยู่ที่121 เมตรนะฮะ จัดสรรแนวขวางได้เลยนะลูกค้า จัดสรรแบบ ประมาณ1ไร่นะฮะ1ไร่เศษๆนะฮะ จัดสรรได้เลย เจ้าของก็ขายไม่แพงนะฮะขายอยู่ที่ 900,000 บาทนะฮะก่อนหน้านั้นแกเคยตั้งไว้เป็นล้านนะลูกค้านะ แกปรับลดราคาลงมานะฮะเหลือ 900,000 บาท ก็เฉลี่ยเพียงไร่ละ 278,503 บาทนะฮะลูกค้า ไร่ละไม่ถึง 300,000 นะฮะ แปลงนี้เลยนะฮะ เป็นเนิน slope ขึ้นไปนะฮะเป็นเนิน slope ขึ้นไปไม่สูงชันนะลูกค้ากำลังดีเลยนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะที่เนิน ก็ พิจารณาแปลงนี้ได้เลยนะลูกค้า ลำไยนะฮะ ลำไยในพื้นที่ก็กำลังจะ ออกผลผลิตได้เลยนะฮะลูกค้าซื้อปุ๊บ เก็บผลผลิตได้เลยนะฮะ ลึกมากนะลูกค้านะเดินขึ้นยังหอบเลยนะ ข้างเคียงก็จะเป็น สวนยางพารานะฮะลูกค้า สวนยางพารา ล้อมรั้วมีแนวเขตของรั้วลวดหนามนะลูกค้าเป็นเสาปูนนะฮะ ด้านหลังก็คงจะติดกับ <coughs> ด้านหลังก็คงจะติดกับสวน ยางพาราอีกนะลูกค้า เราขึ้นมาเกือบจะท้ายแปลงนะลูกค้า ด้านหน้าก็จะเป็นวิวเขาแล้วก็ สวนส้มนะฮะเป็นวิวสวนส้มวิวเขา ด้านหน้ามองเห็นวิวเขานะฮะ ก็ลำไยในพื้นที่ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณ90ต้นนะลูกค้า เราเฉลี่ยคร่าวๆให้1ไร่30ต้นนะฮะ นี่ฮะด้านหลัง ติดกับ ที่เนินสวนยางนะฮะ ด้านหลังติดกับที่เนินสวนยาง มีร่องรอยของแนวรั้วเดิมนะฮะ นะฮะลูกค้า มองเห็นวิวเขานะฮะวิวเขาสวยเลยนะฮะ อยู่ด้านบนแปลง ลำไยนะฮะลำไยก็อีกเดือนข้างหน้าก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่จะเน้นลำไยนะลูกค้าแปลงนี้เน้นลำไยเป็นหลักเลย ไม่ค่อยรกนะฮะกำลังจะตัดหญ้าไปไม่นานนี้เอง นะในพื้นที่ เพิ่งตัดหญ้าไปไม่นานนี้เองนะฮะ เข้ามาจากถนน สายร่องเปา ร่องขุ่นนะฮะเป็นทางหลวงชนบทนะฮะ เข้ามาเพียงแค่700เมตรเองนะลูกค้า ห่างจากถนนเชียงรายเทิงก็ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวเรา confirm ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งเข้ามาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะฮะ ทางด้านหน้าแปลงก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ จะซื้อเก็บไว้ทำบ้านสวนในอนาคตนะลูกค้าหรือว่าจะซื้อจัดล็อกแบ่งขายได้นะฮะแปลงนี้ จัดล็อกแนวขวางได้เลยนะฮะ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ ไร่ละ 278,853 บาทเท่านั้นนะฮะ เราฟรีค่าโอนให้ทุกท่านเลยนะฮะ ราคานี้เราฟรีค่าโอนให้ทุกท่านเลย ลูกค้าท่านไหนนะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ